ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านฟังคลิปพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ แนวคิดและการเทศนา ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
แต่ก็ได้กล่าวแค่เพียงเบื้องต้นไม่ได้มีการ ขยายรายละเอียดไปเพราะว่าจำกัดด้วยเวลา และการไปในครั้งนี้ ก็มี พระภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาก็มีความเห็น บางคนก็แสดงความห่วงใย อาจจะไปแล้วมันจะไปอีท่าไหนเนาะ เหมือนกับว่า ไปบรรยายธรรมเนี่ยจะต้องมี วิธีคิดหรือจะต้องหาอุบายหรือจะต้อง ทบทวนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ว่าเราจะไปเนี่ยจะติดไปกับกระแสหรือเปล่า หรือว่าเราจะถูกใช้เป็นเครื่องมือบางคนก็คิดไปต่างๆนานา อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน เราไม่สามารถที่จะให้ใครคิดเหมือนเราได้ และเราก็ไม่สามารถที่จะ คิดเหมือนคนอื่นคิดได้เพราะว่า พื้นฐานของความคิดอยู่ที่ วิธีการที่เราได้ฝึกฝนมา ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนมาและเราก็ได้มีโอกาสยึดถือ เป็นแบบอย่างตามที่เราสามารถทำได้ ก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า อาตมาได้มีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดหาดใหญ่สิตาราม เป็นสำนักเรียนบาลี ซึ่งก็มี พระอาจารย์ใหญ่วัดหาดใหญ่สิตาราม ท่านก็มีชื่อ มีฉายา มียศตามที่หลายคนหลายท่านได้ เรียกขานกัน แต่ในบรรดาลูกศิษย์ จะเรียกว่าพระอาจารย์ใหญ่ จะไม่มีใครที่จะเอ่ยชื่อเรียกชื่อของท่านนอกจากว่ามีคนถามถึง และต้องการทราบจริงๆเราถึงจะเอ่ยชื่อของท่านว่า ท่านมีนามว่าอะไร และท่านก็จะบอกกล่าวสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า ถ้าหากว่ามีเณรหรือมีใครคนใดคนหนึ่งแม้แต่คนเดียว ถ้าเขามีความประสงค์ที่จะรู้พระศาสนาเขาประสงค์ที่จะฟังเขาประสงค์ที่จะเรียนแม้คนเดียวก็ให้สอน อาจารย์ท่านแนะนำแบบนี้ ให้ใส่ใจให้นึกถึงประโยชน์ของผู้ที่เราจะกล่าวแสดงธรรมให้ฟัง ฉะนั้นเวลาที่มีใครนิมนต์ เราก็ต้องดูว่าเราจะไปให้ประโยชน์อะไรแก่เขา แต่เมื่อเราไปเนี่ยประโยชน์เกิดขึ้นแน่ ตั้งแต่เดินทางไปถึง ก็มีญาติโยมมาต้อนรับ ปฏิสันถานเจอพระยกมือไหว้อะไรเกิดขึ้นอปจายนะมัยเกิดขึ้นบุญเกิดขึ้นแล้ว เข้าไปในสถานที่นั้นก็มีการต้อนรับปฏิสันถาน ถวายปัจจัยไทยธรรม คำว่าปัจจัยไทยธรรมในที่นี้ก็คือ ของที่จะพึงให้พึงถวายมีน้ำดื่มเป็นต้น อะไรเกิดขึ้นจาคะเจตนาเกิดขึ้นแล้ว บุญทั้งนั้นเลย ในขณะที่เดิน เข้าสู่ที่ประชุมก่อนที่จะไปนั่งที่ธรรมาสน์ โยมก็จะกราบก็จะไหว้ไปตลอดทางอะไรเกิดขึ้นก็อปจายนะมัยนั่นแหละเกิดขึ้น เกิดขึ้นแก่ใครก็เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้อ่อนน้อม จนกระทั่งไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่รับรองก็ไปกับพระอาจารย์ต่อสองรูป ที่ขึ้นบรรยาย ญาติโยมก็มีการ กราบพระ มีการฟังธรรม ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ การแสดงความเคารพพระภิกษุ พระภิกษุที่ไปโยมก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเพราะเราไม่ได้มีสื่อที่จะทำให้คนรู้จักของเขาเกิดขึ้นว่าภาษาพระเรียกว่า เป็นปัจจัยโดยอุปนิสัยปัจจัยถ้านักเรียนอภิธรรมนะ ก็จะมี ปัจจัยหมวดหนึ่งเรียกว่าอุปนิสัยปัจจัยปุคโลปิอุปนิสัย ปัจจเยนะปัจจโย แม้บุคคลนะก็เป็นปัจจัยแก่กุศลจิตของบุคคลอื่นโดยอุปนิสัยปัจจัย ในเวลาที่สอนหนังสือก็เช่นเดียวกัน แม้ พระรูปเดียวหรือโยมคนเดียวก็สอนโยม สอนหนังสือแต่ละวันแต่ละวันนะบางที2 ชั่วโมงฟังอยู่คนเดียวนี่แหละ2 ชั่วโมง แต่วันนี้ไปบรรยายเนี่ย 2,000 กว่า ขนาดคนเดียว เราก็ยังสอนได้เป็น2 ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะเขาได้ประโยชน์ เราก็ได้ประโยชน์ในการถ่ายทอด บอกกล่าวสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระวินัยพระสูตร พระอภิธรรมหรือพระบาลี ฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังธรรมและเรารู้ เรามีวิธีมีอุบายในการใคร่ครวญ ก็จะเป็นเหตุให้ เราเองก็ได้รับประโยชน์บุคคลอื่นก็ได้รับประโยชน์ และก็มีผู้ที่มีความเห็นแตกต่างนะตั้งแต่เดินทางกลับมาเนี่ย ความเห็นไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะ อ่านแล้วก็ขำดี คนแรกบอกว่า มหาสมบูรณ์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเยิ่นเย้อ ไม่สรุปความ นะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ตอบว่าคนที่จะฟังมหาสมบูรณ์รู้เรื่องก็ต้องมีปัญญาพอสมควรตกลงยังไง เขาก็คอมเมนต์กันแบบนั้นนะ แค่เราอ่านดูก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยเขากำลังโต้ตอบกันอยู่โดยอาศัยเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอีกคนหนึ่งบอกฟังแล้วเข้าใจง่ายรู้เรื่องอธิบายได้ดีอีกคนหนึ่งก็บอกฟังไม่รู้เรื่องแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้ว ถ้าฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดอันนี้มันน่าจะเกี่ยวกับเรา แต่อีกคนหนึ่งฟังรู้เรื่องอีกคนหนึ่งฟังไม่รู้เรื่องอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเราแล้ว ฉะนั้นเวลาที่เราไปยังสถานที่ใดก็ตามถ้าเรานำประโยชน์ไปให้เขาอันนี้ก็ถือว่า เราก็ได้ทำประโยชน์เขาก็ได้รับประโยชน์แต่จะได้มากได้น้อยไม่เป็นประมาณ มีบางคนบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ให้เขามาหาเรา ทำไมเราต้องไปหาเขา ก็ตั้งเป็นคำถามว่าแล้วทำไมต้องให้เขามาหาเราเราไปหาเขาไม่ได้เหรออะไรประมาณนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเวลาที่โปรดบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เมื่อได้รับการนิมนต์จาก คนตระกูลมิจฉาทิฏฐิ บุคคลทั้งหลายก็จะไปยังสถานที่นั้น พวกสัมมาทิฏฐิก็ไปพวกมิจฉาทิฏฐิก็ไป ไปเพื่ออะไรเพื่อจะเห็นลีลาของพระผู้มีพระภาค และแต่ละคนแต่ละคนก็ได้รับประโยชน์อันนี้คือพระพุทธเจ้า แต่อาตมาเนี่ยไม่รู้เลยไม่รู้ใครเป็นมิจฉาทิฏฐิใครเป็นสัมมาทิฏฐิแต่รู้ว่า บุคคลที่นิมนต์ไปเพื่อฟังธรรมเป็นชาวพุทธเราไม่ได้ว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่เราเข้าใจว่าเขาเป็นชาวพุทธ เมื่อเป็นชาวพุทธก็นิมนต์ให้เราไปพูดไปแนะนำบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนา ก็เลยอาศัยช่องทางนี้ ได้ไปบอกกล่าวในส่วนที่พระภิกษุสามเณร อุบาสกบาสิกา อีกมุมหนึ่งอีกแผนกหนึ่งหรืออีกกลุ่มบุคคลหนึ่งมีการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท โดยการศึกษาตามในของพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาก็บอกเขาแบบนี้ เวลากล่าวธรรมไปก็จะบอกว่า คำนี้ไม่ได้มีปรากฏในพระไตรปิฎก ไม่มีในชั้นของบาลีแต่อยู่ในวิสุทธิมรรคอยู่ในอรรถกถาก็บอกเขาให้เขาทราบว่าเรา เอาคำมาจากตรงไหน เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะชอบใจหรืออาจจะศึกษาพุทธวจนะแต่อาจจะ ไม่เคยศึกษาอรรถกถาอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมาจากอรรถกถา ตรงนี้มาจากคัมภีร์เล่มนี้ไม่ได้มาในพระบาลีไม่ได้มาในพระไตรปิฎก ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ เราบอกตรงไปตรงมาและก็มีการบอกให้ทราบว่าการศึกษาพระพุทธศาสนานะควรศึกษาตามชั้นของคัมภีร์ซึ่งคำไหนก็ตามที่ท่านไม่ประสงค์จะให้ถือเอาท่านก็จะบอกว่าคำนี้ไม่ควรถือเอา นะท่านจะแสดงแบบนี้ ฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้นำเรื่องเกี่ยวกับขันธ์ห้ามากล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง สืบเนื่องจากมีอุบาสกท่านหนึ่ง ศึกษาพุทธวจนะ พอศึกษาพุทธวจนะแล้วก็ได้ยินได้ฟังอาตมาเองนี่แหละ สงเคราะห์ ขันธ์ห้าโดยปรมัตถ์คือเอาปรมัตถธรรมสี่สงเคราะห์ลงในขันธ์ห้าว่าอะไรสงเคราะห์ลงในขันธ์ห้าได้ อะไรที่พ้นไปจากขันธ์ ปรากฏว่าโยมท่านนั้นก็ฟัง แล้วก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินว่าได้พูดแต่สงเคราะห์แต่ไม่เห็นพูดถึงข้ออุปมาอะไรเลย ซึ่งในพระสูตรเนี่ยมีการแสดงขันธ์ห้าโดยอุปมา นะ โยมอุบาสกท่านนี้ก็เลย อยากจะให้พูดเกี่ยวกับเรื่องของอุปมาเกี่ยวกับขันธ์ห้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ